สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์59 บาทอิ่มไม่อั้นเติมได้นะครับ
อ่ะครับผมได้
แล้วก็ตอนนี้ลวกเส้น ผมสั่งเป็นเส้นมาม่านะครับผมโอ้โหแล้วก็มีเนื้อไก่ มีหนังไก่ มีข้อไก่ ตีนไก่ มีเลือดแล้วก็มีมะระด้วยให้เลือกเอา อันนี้ผมก็เลือกเป็นสะโพกนะครับผม แล้วก็เป็นน่องไก่ ก็จัดไปนะครับผม แล้วก็ผมชอบมากเลยข้อไก่ ผมก็จะเลือกเป็นข้อไก่เอามากิน ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ตีนไก่ ไม่พอเราก็สามารถตักเติมได้เรื่อยๆนะ แต่ถ้ากินเหลือเราก็ถูกปรับนะครับผม แล้วก็โอเคเราก็ได้พร้อมกินแล
และแล้วเราก็ได้มาแล้้ว
วตอนนี้
เตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์
ปรุงรสสักหน่อย ก็อันนี้ผมใส่น้ำน้อยๆนะ เพราะว่าผมไม่ชอบกินน้ำก๋วยเตี๋ยวไก่เยอะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกินกันเลย เนื่องจากเป็นเส้นมาม่านะครับผม
ตักตามใจชอบ
แล้วก็ผมชอบมากเลยเส้นมาม่า
ไม่พอเพิ่มได้
สุดยอด เป็นไงครับ
อืม
เห็นแล้วอยากกินตามเลยใช่ไหม มีผักลวกนิดหน่อย เขาไม่ใส่ผักให้เยอะนะ แล้วแต่เรา เนื่องจากเส้นมาม่านี้ผมชอบกินกับพวกก๋วยเตี๋ยว ส่วนใหญ่ผมจะกินเส้นบะหมี่กับมาม่า เส้นใหญ่จะกินพวกเย็นตาโฟมากกว่า นี่เลยน่องไก่เน้นๆ อันนี้เป็นสะโพกนะ
เนี่ยไปไหนมาไหนมาไหนเรียกอะไรคุณไอ
กินเข้าไป ขนาดผมพากเองดูเองผมยังรู้สึกหิวและอยากกลับไปกินอีกรอบหนึ่งเลยนะครับผม เนื้อเน้นๆนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย